ฟ้าผ่าเล็กขวัญใจเสี่ยไก่เราจะได้ยินคำพูดนี้นะครับในเวลาที่เจ้าฟ้าผ่าเล็กเดินลงสนามเจ้าตัวได้ทำสถิติไว้ทั้งหมด27ไฟท์ไม่มีแพ้สักไฟท์เดียวครับสนามไหนตัวไหนที่ว่าเจ๋งๆนะครับถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์นี่บอกได้เลยว่าไม่มีแผลไม่เป็นรูไม่เอาตังค์แน่นอนครับ
ดอกไม่ทุกครับดอกนี่หิวแล้ว หิวแล้วหิวสองหิวสองหิวนี่ว่าตายแดงโต ว่าตายแดงโต
แต่ถ้าถามถึงไฟท์ที่อยู่ในใจนะครับก็คงจะเป็นไฟท์นี้ครับไฟท์ที่ปะทะกับเจ้าเขียวมงคลของค่ายดำธงชัยนะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ไฟท์นี้เป็นไฟท์ที่ต่อน้ำหนักเยอะจริงๆครับไฟท์นี้ครับแต่เจ้าฟ้าผ่าเล็กก็พิชิตชัยได้ครับ